สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูการคำนวณงบประมาณในการจัดซื้อเสาและก็แผ่นพื้นสำเร็จรูปในการทำรั้วกำแพงกันดินความยาวทั้งหมด สี่ร้อย เมตรค่ะ ตอนนี้นะคะเสาก็ได้ขนส่งมาถึงหน้างานแล้วค่ะ เสาที่เราสั่งมานะคะก็จะมีเสาเข็มไอสิบแปดความยาว หก เมตรสำหรับทำเสารั้วกำแพงกันดินนะคะ ตัวรั้วกำแพงกันดินนะคะก็จะมีระยะห่างของช่องเสาหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ใช้เสาเข็มไอสิบแปดนะคะ ความยาว หก เมตร ปักลึกลงไป สี่ เมตรค่ะ จากนั้นก็จะเหลือโผล่พ้นดินไว้ สอง เมตรค่ะความยาวของพื้นที่ที่เราจะก่อสร้างรั้วกำแพงกันดินนะคะ ก็มีความยาว สี่ร้อย เมตรค่ะ ใช้เสานะคะสำหรับปักทำเสารั้วไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก ต้นค่ะ ราคาของเสารั้วนะคะ ความยาว หก เมตร ตกต้นละ หกร้อยหกสิบ บาทค่ะ ก็เฉลี่ยอยู่ที่เมตรละ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ สำหรับเสา ไอสิบแปด ความยาว หก เมตรค่ะส่วนเสาสเตนะคะ ก็สั่งเสาเข็ม ไอสิบแปด ความยาว ห้า เมตรค่ะ ปักลึกลงไปนะคะ ทั้งหมด สี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ก็จะเหลือโผล่พ้นดินไว้ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างของเสาสเตแต่ละต้นนะคะ ก็จะห่างช่องละ สาม เมตรค่ะ พื้นที่ความยาวทั้งหมด สี่ร้อย เมตรนะคะ ใช้เสาสเตไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต้นค่ะ ราคาของเสาสเตนะคะ ความยาว ห้า เมตร ราคาต้นละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รวมงบประมาณในการจัดซื้อทั้งเสารั้วแล้วก็เสาสเตนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อย ต้น ใช้งบประมาณไปตัวเลขกลมๆนะคะ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ พื้นที่ก่อสร้างรั้วกำแพงกันดินตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ส่วนร้านที่เราสั่งเสาสำเร็จแล้วก็แผ่นพื้นมานะคะ ก็จะอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ ระยะเวลาที่เราสั่งของไปนะคะ ก็ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็ได้มีการจัดส่งมาถึงหน้างานนะคะส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปักเสาเข็มสำหรับทำรั้วต่อไปนะคะ
โอ้ ยก เวินเลยอ่ะ
กำลังดีแล้วตัวใหญ่
ในส่วนของราคาแผ่นพื้นที่ใช้ทำแผ่นรั้วกำแพงกันดินนะคะ ความยาวของแผ่น หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ความยาวของรั้วทั้งหมด สี่ร้อย เมตรนะคะ ใช้ช่องละ สี่ แผ่น ใช้แผ่นพื้นนะคะทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบสี่ แผ่นนะคะ ราคาคร่าวๆนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะสำหรับราคาของแผ่นพื้นนะคะ และก็รวมกับค่าเสาค่าสเตย์นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้นะคะยังไม่รวมค่าเหล็กแล้วก็ปูนสำหรับเทคานคอดินนะคะ ถ้ารวมแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน บาทค่ะสำหรับการทำรั้วกำแพงกันดินความยาวทั้งหมด สี่ร้อย เมตรนี้นะคะ นี่เป็นแผ่นพื้นนะคะที่กำลังเอามาส่งค่ะ เป็นแผ่นพื้นความยาว หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ จะมีเหล็กด้านในนะคะ สี่เส้นค่ะ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งนะคะ ก็สามารถรับชมใน ช่องของแม่น้องซันได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ